ายนุ่มมีมดสวดคืออยู่บ้านเฮาน้อเอาหมอสูตรหมอนั่างเมได้บ้านเฮได้แต่ว่านี่ผมเป็นยักได้แล้วปนปลาอ้าวหม่เลยผูู้่หิวเป็นิวเยอะซื้หนูว่าได้พี่น้องนะมาิเจนหายาเขาเศร้าได้นเขาเศร้าเเศอยู่ิวแล้วเงหนไม่เกง Hãy ấn. Bạn... Có nhắc vào đéo rồi. Éo 1 2 3. Ok, đẹp thế. Đồ đâm lòi ไปเนาะพี่น้องเลยมื่อนี้ก็หอดได้มือเลิกงามยามดีแล้วเนาะพี่น้องเลยปลูกคอต่อแกนก่อนเนาะทางรถเก่ารถใหม่จาะเดี่ยงกันสล้อยอยู่เนาะพี่น้องครัครับตัทายกับสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอรจูคูสุดคนเนาะซาดนาด

ແລະເຮັດບົນຂະຫນາດລະບົນເດນ້ອງອ່າສົມເປັນລົດອັນວ່າໄຊບຸນມຸລີຕາມັກມັກຕານມັກເດຜູ້ອໍນັ้ນอ้້ງຢູ່ມັນຕັກເດອ່າຫຼັກເຈົ້າຂອງຜູ້ກໍ່ແລະອົາຈ อ้มเยเพ่นอมี่คนเป้ยนเอป้งห้องคนยุงเลยน้ขันเก้าเหกันแอนยพนคนน้อยใจพี่น้องเลยได้คันไม่ก็บย่าให้ลื่นเก่าจับๆเด้อชนท้ายนยัง้าได้กับคุณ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 ับลุจับรอแล้วมาจับ้นะพราว่นี่พอมีนนั่งลงนั่งลงสบายดีเนาะเฮ้ยคุณอยใช้เปียพอมเหรอ

คันเก่านําฮะเออผู้เพนเก่านําเด้อเพิ่นน้อยใจเด้อ่าบ่ให้ลืมคุณ้เพี่น้องเนาะน้องยนจับคันเก่าก็จับนเออจับด้จับด้โอ้ยเานให้ได้หาเงินคําเออเอาอันนี้พาหาเงินอันนั้นพาหาเมียบ่ หยุดเขาสดนคนยแก้วอันนี้แล้วระว่านโดยนั่ะมุกขมบดมุกมีบดมุกมีบ่เนโอยอ๋เหิดบโงคนหิ่าเข้าดช่าเข้าเนาะเห็กแดงเยล็มีแต่บุกแค้นมีผูกคอตัวแคนคือรถไ้ำยิงช่วยทีนี่พอดสามรอบเย่อแล้วอเนเนาะ พ่อนนคือเห็นพ่อนบอแม่แม่นแต่แม่บออยู่อยู่อยู่ที่พ่อนบอกเฮ้ยน้าได้ไหมเออถงนาอ่าโอ้ยอนนี่เราก็พุดไปเลยพีนน้อกเ เจ้าเจ้าก็ร e ้องเห็อสาธิตในพาะบูรุษเนี่ยเจ้าเป็นคนนำพาแ้วด้วยฮะแม่ะนเอบอกเสียงได้ผนก่อนเจ้าเจ้าเจ้านำไหมเอาเอาแ้องม้้องแมมาน้่แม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 ่ม่มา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  อืมเออเออเป็นนา่พ่นบ่เคยมีผู้หญิงมาเฮือนจักเทื่อราว่เปเมียสิไปมีแต่อนีแหละวพี่น้องเยเรามาอยู่เคียงคู่กับรถนี่ตงเด้ออืมเพราะว่าทีมงานสิูกแนรถแล้วก เจ้าจ so um <wh> ับทีนี้เราก็จะ้างถ้าจะเข้าไปปลูกจะได้พอบอกเราว่ปลูกยงปลูกจะของอันเพื่อันบอกเคยปลูกมเพาจะปลูกบ้าประเพณีเราปลูกเล้ปลูกเต็น้องเาปลูกแต่น้องเคยนามีปลูกมา้ปลูกได้แต่เคยปลูกไื่สู้แต่น้องปลูกและมันเนาะพวงไอ้นี่แหละคุณเคยของพวกอ้นีนาะ พวกเจ้าเคยกับไอ่มาเคยปลูกด้วยพวกไอเคยเห็ดเนี่ไดปลูกไหมักเงปลูกยังโอ้ยบอไดูงเนพูงเนดอกไม้ปลูกงนซื่อมันไม่ถามหาเงินเหือนมนมีเนตถอดเอารถาเวลาเรียบร้อยเราใช่แลเียแล้วเนาได้ยูดอกได้ยูด็อกมันผูกอันหนึ่งก็สามมอได้เยอะ แล้วผูกผูกปลาเสี้งปลาเสี้งผูกกันนนี้เนากด้วยคนนีเนาะนเนียวนนีสั้นแท่กว่านี้เนาะว่าสั้นแน่ไอ้ผู้ชายนะสามาลายที่เข้าผูกนุ่นเนาะสามาลายที่ได้มาเราอยู่ไหนเออเอามาดับมาผูกเออรับมาตอกใหม่ กาน้องสเนาะว่าท่านไ้วราท่านสอนนะเนาะริงเนาะทนมาทาไยดยตลดานจะปห้ลอนอนไยด้วเ uh, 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 ็กจะผูกเป็นจะเข่าที่จะข้นพี่น้องเ้ยเนาะรถกัเป็นรถอั่พ่วมไรายบุญเนาะหลายคนสมทบกันอะไรไอ้เด้ยดูด้วยอด้ไห

มาพี่เจ้าฮะไยอยู่วะเจ้าลูกไเจ้าลูกไทอยู่วะทุกคนดูแค่ชื่เลือกไออได้ครับมาเรียนฟังสีนเจ้าลูกไทยเฮ้ยตัวนี้ผมได้ใส่กุเจ้ตัวนี้มีเออมีเจ้นั่นเลยมีเจ้ยันเลยหาได้แล้วเยเลเลยวลุเพราะอย่างกเจ้เนี่ยให้มาเดียวเ ค่ไปปลูกบานี้มามมาปลูกมาปลูกจอนี่คอยอยู่ในี่านเด้อจานเน้อนี้ผักปลูกไอมความควมแพงเด้อไอดพี่น้องเมื่อไม่หม่มาหลังเนาอมาปลูกเนี่ยเราลดบานสอนก่อนเนาะเราเลยาทงานพุซาวทำงานกลางคืนปลูกไม่ก้อนพี่น้องเนต่ยว่าชุ่มเมื่อนี่นะไม่ได้ไปหาแล้วผุ้สาว มาเป็นอยู่พี่น้องเนาะลูกจะไล่คือลูกเจ้าย่างนี่เอาปลูกไว้เด้อเดี๋ยวมีฮงทําอคดีใจนําเนาะับมาฮครับอาจารย์บัดนี้ครับคริ้งให้คดีเานี่ให้คุณขาพูดเด้อมาสร้างภาษาเด้อเนาะไปไกันตลอปลอดภัยดีเนาะ ค่อยๆมาบุ่ให้เป็นเล็กเป็นขานเดบาดนี้เนาะเป็นรถด้บาดนี้มาคมาคุณเนาะทําหน้าคุณหลังเอ้ามอบให้ทําให้รให้รวยผู้มอบก็ได้เนาะผู้ซื้อให้จับผู้วายผู้มอบผู้เบิ่งผู้ยงเนาะคําคณบดทุกคนนั่นแหละาเดียวจังผู้คนเนาะคนยังบาดนี้เฮาเข้าต่อผู้คันเก่าเาเราอเอาย่อนะ น้องเกลยเอา้องอเียนกันเนาะก็ต่เี่แล้วอ๋อมีเมากมายนบ่มีอันหมสคืออยู่บ้านเฮาเนาะอไปดีเด้อพี่น้องเอาหมอสูตรหมอนั่แน่เด้อบ้านเฮาเแต่ว่านีบ่เป็นหยังได้แล้ว เป็นปากของคเฮานี่มนฮอดจอดถึงมือผู้ใช้แล้วเนาะเอากือบอยู่เมื่อคืนนี้กันเกือบค่ําคนเกือบเริ่มออกติเด็กเออนี่1 0นเนาะพี่บ่อดคนบกขึ้นเก็บตับไป้เล้อนกักๆแล้วนะอ่ะอาามามาทางไหนเออเรียบร้อย ใช้ทั้งเงินทั้งน้องเพื่อนมาผูกแม่มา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 ต้องมาต้องผูกกันได้ผูณใดได้จะได้ช้อนท้ายนี่เนาะมาเพื่อนนู้นฮะมีจะโซ่มีแต่ลาบเลยเนาะแล้วแล้วแล้มาต่อกันนะเอาต่ำหน้ากันเอาผูกให้น้องคนนึงก่อนแต่นนั้นเป็นน้อง เป็นน้องไส้กรกแล้วตตวนี้เป็นน้องไส้ละเรียบรอยเรรเเใจได้ฮะน้อยใจบ่เราไอ้เราไอ้พุทราพุ้สาหัวใจเราเต้นพรงจ้ะเนาะจะจะหยิบใ้เลย นั่งของใกล้เนาะเคยคนั่งฝองใกล้้องเนี่เ่้าน่งไว้่งงามดีนมือนีการเป็นเพื่ออดรถไม่รถนาะคองน้องซอนเนี่นต่อไปกับหายผ้าหางเงินานเนี่ยอาภูอาค้นมันดีเข้ามาในชีวิตเด้อเราข้านหีการเด้อท่านนกับหอผ้าหางนะครั ขูบอมบดที่นังเ้ยวกเากต่ไ้วดา๋แต่ไม่จะเดืองเ่าน้แเ่เอาต่อมา้มกันไปเลยเฮ้น้องนคนมาผูกมาไหมน้องน้องตะผูกแต่มาซอนบ่อผูกรถาบ่อคนอยากผูกกันแต่ผูกเบาได้ได้เอาผูกผู้บ่าก็ได้เอ้ามาซอนกันนน นังพูดบันนี่พควันเขาพควันบ้านนี่นงน่งนี่ผูกแขนรถเ้าพผูกแขนนี่เลยพนางู้เจ้ากินาวันนานผูแขนมาเมียแล้วมานั่งไปนี่มานั่งนังงามนงงามนังงามเออตะกู้ตะกู้ตะกู้โอ้ยโอคนกัรถกัไอคุณสาวเออคนกเจ้เจ้าของรถไก่เนาะคุณรถไม่ได้ดีอ่ะทับขไมทขับไม เจ้าอยู่ไปแล้วล่ะวะมันก็มีเนาะพ้นก็อายรถก็อายรถรถอายนะนี่เนาะสิเป็นคอยู่ดอกน่งซบลาอยู่เนาะเป็นลูกเจ้าลูกย่าอืมรวมคนนันเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดูด um. uh ูแม่ส่งที่จะมานาพินาใช่พน่าหขใช่ันขางใช่นั่งดีนึกว่านั่งนั่งชาตนนั่งนั่งนั่งไงตะมอบทีเือตะมอบที่ตะมอบนั่งตะมอบนั่งตะมอบมันบแมนนั่งตะมอบนะนะตั้ง่ตั้งเข่านั่งนะ เอาไหมไหมไหเป็นเจ้าสาวออกมาเจ้าสาวออกมาเจ้าสาวสาบปอสารบอนปอไปเจ้าสาวออกมา มนาเดงขึ้นขึ้นหน้าเราเด้งดีด้ออเมื่อนี้หนาเราเด้งมติเราแล้วเห็นไหมนี่นี่อขบรถในบัว่ายังไม่ได้ปาดนี่บัว่านยไ่ได้สั่นปาดนี่แล้วหนาว้ะดดีด่โอยบรถบั่านยังไม่ได้ปาดนี่ไม่ั่นเห้งบัวนจะให้ให้มื่อนี้นี่ให้แท้ให้อ้ให้ไอ้ เราเราอายนะนี่เนาะเป็นยังไงน้องสอนคมรู้สึกรู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกได้อายอายจะเจ้าแดงอย่าให้โตเนาะเป็นหมู่เป็นคู่กันเด้อเนาะถ้าบ่แม่นเป็นคู่เป็นคองก็เป็นหมู่เป็นคู่กันเราะักแพงกันไว้เนาะหามาแวปกติน้องเพิ่นก็บ่ได้มี คนมาเพื่อนแบบนี้นะวะเนี่ยเรามีอันนี้ครั้งแรกเนาะมีผู้สาวมาหาเพื่อนแบบนี้เอาให้ปลูกแค่ละซักเป็นรถักรถแพเอาให้สาวๆปลูกก็ได้สาวๆปลูกก้อนก็ได้ปลูกก้อนน้องเจนเป็นปุยปลูกก็ได้มาครับปลูกแค่แรกเนาะปลูกเป็นรถชื่อได้ครับได้ได้ได้ปลูกปลูกปลูกแล้วปลูกเป็ปลูกเป็นรถ มันก็รอดก็หลดคนกรอดได้หรต้องคนน้ำคอคอยูได้ลูกเด็กอาคำสิลูกผูกได้หิวข่าได้อยากกินไก่นี่ให้รดไปผูกูกไปไปผู้ผูกกันนอกคนกันนอกคนไปไปไปชิ่เข่าไปกนอกนนอกน้องคนบอกเคยได้นไดู้กนอเคอ้อันนี้ไอ้น้ำใส่ไอ้สิเดอ โอแคนบนี้เงือนเซียาหม่ใช่ม่ก็ได้ว่ากันันนี้มันเป็นนย่งนั้นเป็นนั่นเป็นที่เท่าไงเป็นฮี่ทำเาไปปลูกกันเนาะ ใ่ได้ใ <Cornell> ่ไมเป็นคู่จับมาจับมจับมาจมาจับับปรคนนั่นแหละจับับจับปคนนั่นแหละจับปุคนนั่นแหละจับจับงจับเชือกนั่นก็ได้จับได้น่องนน่องพุทก็ได้เออสีสีมือนี้เป็นมือสันอเออไหอมมือนี้เนาะมือเต้ามือโฮม ไอ้แหละไอ้บุญมิาเนี่ยเราแต้าอยปลอดภัยเอาคอยไปคอยมาเรานได้รถคาชีวิตเราอ่ไทได้เรเอเอ้าครับวัดมาสไกตันนี้เอาได้เปลี่ยนกันเดยวดย วัอนี you know, ้คนจับออกระลายใช่ไหมเมนมด้ผว้ชาจับอกรลยเนาะต้องมานนี้เด้อรถคันมด้เาเนี่ยมาได้รถน้องสอนเนี่เออาจานไหมโดยโดยรถเซียนยรถเันงาบันทายบั้ายไนบนีเรือนายลูกลูกแ้วเขามาลนเรือเอามีแนวสี mà mà mình sao anh không? Đây là một cái cảnh đẹp đi, Mình loi lệ. Cổ cái khăng lệ, cổ hao đâm đây Thì gần xin, Đây ทํากันแล้วกหายใจหใจเฮงเนาะมอบรถเมื่อวานนี้เว่าเบิ่งมื้อนี้แเจ้าตื่นเต้นแฮงเขาว่าเมื่อวานนี่คือว่ากับบ่ได้เฮงปานนี้ห่นน่ะ ใชรอกนั่นเป็นเป็นจินจอยู่่นนั่นอยู่ดอกคำว่า่นลายคนชนชาติคนชาติคนคนบ้างคนต่างคนมันาได้มาได้าดื้อเนาะสัตว์กินลมใช่จับจับเอาแล้วหรือไม่จับมจับเอาแล้วหรือม่จับเอาแล้วแน่คถึงเลยเราห้นะอผมน่มเคยน ต่อไปไม่เตอว่าให้น้ำมันแล้ววะยังเลยยังเลยดีเล็ก้อยังเลยดีแรงวันุอนเด้อ้าให้บาร์นีัจายาคอยมัจานไ่มยัวจานเ้าาไข่เนาะมีมีไข่นี่เรวต้มอยู่ข้าไ่เนี่ เออจานนั้นจกวันเขาใส่มือแล้วน้ำเยหมดดื้อมดื้อม่เอาไนอพี่จาน์จะช่วยนี่มาคุยเออเดีไข่น้ำหันไข่น้ำที่เขาละนี่โอ้ยจ้เปิดเบิดบอ่าเฮ้ยเติกดพด่เนียชมว่าอาจารย์พี่น้องิันเขาไปกิน พอได้โตค่อยล่ะน่ารักตาแหลมเด้ออาจารย์นี่แหละอ๋จับเอามือนําอนคือเก่าเด้อจับคือเก่าแล้วจับขอบคุณขอบคุณตอแขนตอแขนอันนี้เป็นประเพณีทางพวกอ้ายเนาะนีได้ํา ไปต่อวันเอาไปมาโมไลมาไปโมไลมาใจประบุละลายผูกคอตะแคนครับรถไม่แต่ว่าผมมีน้ำบุบน้ำหอมเนาะพีดทอมเพิ่ติางกันเนาะแถวบ้านเขานี่ก็มีอยู่ในรถเยอยิ่งหาเงกนเยอะตัวมไลแต่โดนยิ่บานหนาจออยู่ หมุนล้อถ่ายอยู่ที่ใส่ทันกีบก็ได้นะออ้ยเอาิเป็นยังเอาเอาเอาไม่ยังไปยิวเขาได้มเกิน่เลยคู่คูิวคัยิวเยอะลาะ้หนว่าพี่น้องเห็นนะว่าจะเก่งวายมุ้งเเขาเศร้าได้นขาเศ้าย่เศ้าอยู่ยิวแล้วเก่งงูยังไม่เก่งเก่งงูเกงกันไหน

ngày mới khéo lớn tuổi to thế ngày mới lớn nó haha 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 haha

ใส่เป็นอยู่โมเดลใส่เป็นโมทางนี้เด้อทางนี้เด้อน้องชอตไอ้เด้อจะดื่มเด้อเงิน่ะมันหน่อยพวกต่อนาะงันี่ยถือแม่ค่ณแม่แถวเี้แม่บงานงานนั้นผูกแขนโจ๊บแบบไปการสองคนเข้าไปห้ คูมังเงคันมือกันมือดิดตีอ้หมอเนีว่าแล้วจีมาๆันเนาะให้คนดีจิงว้าเฮ้ย

จับๆหาจับเอาเพิ่นในหันอืมเอ้อพี่ใส่กันหน่อยก่อนไ้วอ่้เลยเนาะนะอ่าจีทีอ่าถูกเนาะอ่าอโอ้ยข้าวต้นนั้นกินเลยน้องกินเลยกินเลยข้าวแกะแกะไข่ป้อน้เลยฮะอย่าพาอย่าพ่า เอามีคนนึงได้กนำอ่ะเพราะคันเรายังโชดอยู่กัให e ้เราคำเดียวเลยแม่คำเดียวเลยได้คำเดียวเลยได้นี่เอาไอีแบ่งกันจะแบ่งกัแบ่งกันเล่คนดี่เจแต่แต่ว่าเราเียเะลือกใครมจกบเจี๊ยบสอนได้หรอสอนันสอนเตียนะสอนเตีย

น้อยน้องเนาะซให้มันนได้ด้วไปสบายดีเด้อเาบจุปูจุคนเนาะโอเคสำหรับพี่น้องสาหรับคลิปนี้ทางมไลจบคลิปพี่คลิปลงไม่เพียงสนีกันเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณพ่อแมพี่น้องละเอซเบอร์จุปูจุคนเนาะที่ขามาที่ตามนะครับสมทาง่องมลยเนาะสหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ